แต่ละวันผมต้องทำหลายอย่าง ไม่มีเวลามานั่งคำนวณว่าวันนี้ทานอาหารได้สัดส่วนไหม ก็เลยต้องมีตัวช่วย อย่าง TRGO โปรตีนเสริมจากพืชตัวนี้ครับ ที่ทั้งช่วยเสริมโปรตีนที่ขาด และช่วยย่อยโปรตีนให้ร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้น มาในรสชานมไข่มุกที่อร่อยมากๆ ให้โปรตีนจากถั่วเหลืองที่มีกรดอะมิโนหลายชนิดที่จำเป็นต่อร่างกาย บวกโปรตีเอสช่วยเสริมการย่อยโปรตีนทำให้ดูดซึมง่าย ช่วยเสริมการสร้างกล้ามเนื้อ ถ้าทานของหวานและรู้สึกผิด ต้องลองนี่เลยครับ TRGO อร่อยย่อยง่าย ไม่รู้สึกผิดครับ TRGO ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยที่ต้องการโปรตีนเสริมเพื่อเสริมการสร้างกล้ามเนื้อ ให้ปริมาณโปรตีนที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย แคลอรี่ต่ำแค่ 90 แคลอรี่เท่านั้น ตัวนี้จะเป็นรสชานมไข่มุก รสชาติอร่อย ทานง่าย ชงละลายน้ำไว ได้กลิ่นชาและกลิ่นวานิลาที่หอมมาก และเขายังมีโปรตีเอสที่ช่วยเสริมระบบการย่อย เพื่อให้ร่างกายดูดซึมกรดอะมิโนได้ดีขึ้น ของผมจะทาน1ซองทุกครั้งก่อนออกกำลังกาย อร่อยได้แบบไม่ต้องกังวลแคลอรี่ ช่วยผมออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่ TRGO ตัวนี้ตอบโจทย์ผมมากๆเลยครับ หลังจากที่ผมได้ทานมาสักพักหนึ่งควบคู่กับการออกกำลังกาย ก็ไม่กังวลเรื่องการทานโปรตีนไม่เพียงพอเลยครับ และที่สำคัญนะครับ รสชาติอร่อย จะทานตอนไหนก็ได้ บางครั้งที่ผมอยากทานของหวาน ผมก็ทาน TRGO ตัวนี้แทน ไม่รู้สึกกังวลเรื่องแคลอรี่เลยก็ว่าได้ครับ และยิ่งถ้าใครที่ทานมังสวิรัตินะครับ ตัวนี้ก็สามารถทานได้เหมือนกัน และในส่วนที่ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อ ผมรู้สึกว่ามีมวลกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นตามที่ต้องการเลยครับ TRGO ตัวนี้ช่วยผมได้เยอะเลย สะดวกอร่อยสุดๆ ต้อง TRGO ตัวนี้เลยครับ อายุไหน เพศไหน ใช้ชีวิตแบบไหน ทานแบบไหน ก็เสริมโปรตีนได้ง่ายๆครับ